มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมนครปฐมนะฮะ นี่นะครับผม นครปฐมนะครับ บ้านลูกค้าเป็นฟาร์ม ฟาร์มปลากัด เต็มเลยครับปลากัดเต็มเลยฮะ คันนี้นะครับผมที่เราจะทำนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะฮะ นี่นะครับผมรถลูกค้าที่เราจะมาติดตั้งล้อขอบยี่สิบนะครับผมกว้างสิบนิ้วออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับผมยางสามสิบสามนะครับผมเป็นยางมัดนะครับเดิมลูกค้าใส่ล้อขอบสิบแปดนะครับผมกว้างออฟศูนย์นะครับผมกว้างเก้าออฟศูนย์นะครับผมคันนี้เลยช่วงล่างลูกค้าทำมาแล้วนะครับผมหน้าก็ประมาณสองนิ้วหลังก็หนึ่งนิ้วครับผมนะ นี่เลยครับ อันนี้ให้ดูก่อนที่เราจะทำนะ ก็ที่จะต้องทำก็มีแต่งซุ้มนะครับผมนะโอเค ครับชุดนี้ครับเตรียมยกใส่รถลูกค้านะครับผม อ่ะยาง เป็นล้อ ขอบยี่สิบลบยี่สิบสี่นะ Oasis นะครับผม ลบยี่สิบสี่นะครับผมตัวนี้ยาง AMP สามสาม สิบสองจุดห้า ขอบยี่สิบนะครับผม AMP นะฮะ ก็เดี๋ยวจะจัดการข้างหน้าก่อนนะครับต้องเพราะว่า รถลูกค้ายกมาแล้วแต่ น่าจะต้องปาดซุ้มจะติดซุ้ม นะครับ โอเค โอเคครับแต่งซุ้มเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซุ้มเราจะย่นถอยหลังหน่อยนะฮะประมาณสัก เกือบสองนิ้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนยัดล้อนะฮะ นะครับล้อเดิมจะเป็นสิบแปดนะครับผม สิบแปดนะครับผมเราจะมาใส่ ยี่สิบลบ ยี่สิบสี่นะครับผมนะนี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวมาดูใส่แล้วทรงจะเป็นยังไงนะครับผม เออ มันละ อ่ะพี่เลี้ยวซ้ายให้ผมนะ อ่าไม่ติดนะครับผ่าน โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ เทสหน่อยครับ อ่าพี่ฝั่งนี้หน่อย ข้างหน้าผ่าน อ่าไม่ติด โอเคครับพี่โอเค อ่ เดี๋ยวลองไป test ดู อ่าโอเค เช็คดูแล้วไม่ติดนะครับผม ไม่ติดเดี๋ยวจะลองวิ่งไป test ดูนะครับที่ถนน ว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้เดี๋ยว ยังไม่ได้ใส่ฝาครอบเดี๋ยวไป test ดูก่อน เผื่อมันติด นะทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม <coughs> นะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับผมว่าตอนที่ใส่เสร็จละ ตอนที่ test เสร็จละเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม test เรียบร้อยนะครับผมไป test มาเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับผม สำหรับ V-Cross ตัวนี้นะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับลบยี่สิบสี่นะครับผมยาง AMP สามสิบสามนิ้วนะฮะ รอเลยครับยกมาแล้วสองนิ้วนิดๆนะฮะข้างหน้า นะครับผมหลังหนึ่งนิ้วนะครับผม นี่ นะครับ ก็จะหล่อประมาณนี้นะฮะ อันนี้เรามาติดตั้งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะ เราวิ่งมาจาก สมุทรปราการนะร้านเราอยู่สมุทรปราการนะครับ นี่ครับให้ดู fitment โดยรอบนะครับผม นะต่างจากขอบสิบแปดเยอะเลยฮะเพราะว่าดูใหญ่เยอะ ขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอเค